受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ อะไรเนี่ยหมัดมังกรสายน้ำประกายแสง NuTTy เฮ้ยหมัดมังกรสายน้ำว่ะนี่มัน wristband แบบคาดที่แขนนะครับผมอาวุธเฉพาะซุยริวครับมาแล้วครับวันนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมเข้า ไอ ดี ของผมนะเป็นแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ แต่ว่า ไอ ดี พี่บัสจัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปตีบอสกับดวลเรียลไทม์ให้ดูแต่ของเรามานี่ก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมจัดตัดจัดเต็มกับซุยริวแน่นอนนะครับ อยู่ไหนอัญเชิญเฉพาะนี่เราเตรียมตั๋วไว้เจ็ดสิบสองตั๋วพอดีฮะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาดู ultimate skill โอ้โหยกพื้นขึ้นมาแล้ว ต่อยแบบ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าหินนี่มันอะไรกันครับเนี่ยไปครับ หมัดมังกรสายน้ำครับอาวุธเฉพาะของซุยริว มันคือ wristband ที่รัดที่แขน นะครับผมได้เศษซุยริวร่างแรกด้วยนะ เออนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะหินเลือก อะไรต่างๆนานานะครับผมมาอันที่สองอันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า มันมีโอกาสได้อาวุธเฉพาะซุยริวหรือเปล่านะอันที่หก อันที่เจ็ดและก็ที่แปดครับผม ป้าไป เรียบร้อยครับตื้อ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 ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเรารับพวกหีบ หีบเลือกอะไรต่างๆนานาก่อนนะฮะกล่องโซอะไรก็ว่าไปนะครับผมอันนี้รอให้คอโบล้อเลยนะแล้วนี่ครับมาแล้วครับหมัดมังกรสายน้ำครับแม่อัพเลยดีกว่า ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
君、
มาครับซุยริวของเราตอนนี้สี่ดาวพลังยี่สิบล้านแล้วนะพลังยี่สิบล้านแล้วนะตอนนี้เอาล่ะครับ
強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
การอัพดาวพอหรือเปล่าการอัพดาวไม่พอครับแม่ต้องไปเปิดเพิ่มแป๊บนึงนะขาดสี่อันใช่ไหมมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วโอ้โหปัญหามาแล้ว <laughs> สี่อัน เปิด ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าได้ไหม สี่อันปึ๊บไปครั้งแรกปึ๊บไป ได้แล้วหนึ่ง อ๋อมันขาดสามนี่ใช่ป่ะขาดสามครั้งที่สองไม่ได้ครั้งที่สาม ได้มาอีกอันอีกขออีกอัน เออ นั่นแหละใช่ไหมเราขาดสามอันใช่ไหมเพราะมันใช้สี่อัน
君、
มาครับผม
強いんだろ？
ซุยริว
わかるよ。俺も強いからね。
และก็ อาวุธเฉพาะ อัพไปเลยก่อนอัพครับมาดู skill กันก่อน skill ทำอะไรได้ ultimate skill ของเขา โจมตีต่อเนื่องห้าครั้งทุก ตัวที่แนวนอนนะสร้าง damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจำ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนะฮะ ยกเลิกสถานะไม่ย่อท้อแล้วก็ อะไรเนี่ยการโจมตีแต่ละครั้งจะเกิดผลเพียงครั้งเดียวมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายหลัก และศัตรูแบบสุ่มสามตัวสาหัส เมื่อถูกโจมตีเพิ่มอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกระดูกหักนะครับ แล้วก็ตนเองกระตุ้นชำนาญคุ้มกาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีได้เป็นเม็ดเจมนะครับเอาล่ะเราจำตัวเลข สี่ร้อย หกร้อย สี่ร้อย ไว้ คิดว่าอัพแล้วมันได้อะไรบ้าง มา อัพแล้วได้อะไรบ้าง เราจะโจมตี หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอกระดูกหัก เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตนเองได้รับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นชำนาญคุ้นกาย โอ้โห ยอดเยี่ยมขนาดนี้ อัพไปเลยครับผม แม่พลังจะขึ้นมาขนาดไหน สอง สองแสนเลยเหรอ สองหมื่นถึงสองแสน คอมเมนต์กันมาด้วยนะ อัพมาแล้วครับ อาวุธเฉพาะซุยริวครับ เป็นที่เรียบร้อย เอาล่ะ ไปลุยกัน วันนี้วันจันทร์ เพราะฉะนั้นไปอันดับลานประลองแล้วกัน เขตศึกโดนในที่สุดยังไม่เปิดนะครับผม มา เออ เดี๋ยวเอาอาวุธเฉพาะซุยริวไปลุยศึกดวลตัวบัคสำหรับพี่บัสด้วยนะครับ น่าจะไลฟ์แหละ วันอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วคือไม่ติดอันดับนะครับ ไป <laughs> เราเรียกว่าลดแต้มแล้วก็อดติดอันดับนะครับตรงนี้ เอาละครับแฟลชประกายแสงบัฟความเร็วให้กับซุยริวนะครับ แล้วทีมผมประมาณนี้เลย ไม่มีซัตสึมากิ ไม่มีซูเปอร์อลอยดาร์กชายครับ มาดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับ ตรงนี้ อ่ะ เราเจอทีมที่มีโซนิกนะครับ ไม่มีอะตอมิกนะ <laughs> โอเค เรากดเพชรไปเลยครับตรงนี้มา มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ก็เจอโซนิกมันจังหวะนี้ครับ แล้วเข้าสู่โลกอย่างนานนะ เป็นใครเป็นเหมือนผมบ้างฮะไซตามะวิดพื้นนานจัดๆเล่นในดีพี่บัสไม่ได้เลยนะฮะ เล่นเรียลไทม์นี่เรียกได้ว่าเล่นไม่ได้เลยนะ เปิดดิเมนชั่นเพื่อความหล่อเท่ครับ จังหวะนี้ครับ เปิดเฟดมาแล้วเป็นแฟลชประกายแสงของผม ได้เปิดก่อนหรือเปล่า มาครับ แฟลชประกายแสงผมเปิดก่อนเลยแฟลชโจมตีขึ้นแสงแสงโจมตีไป ปาดไปตรงนี้ระเบิดเปียก ระเบิดเพี้ยแล้วก็เซตหยอไปหนึ่งที เซตหยอไปทีไล่อันตีไหม มาซะหน่อยนะ ไล่อันตีจากสแมชเชอร์ก็ระเบิดจู่โจมมากระทืบลงไปตรงนี้ปาบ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 มาบ แล้วฝั่งตรงข้ามใช้คออัศวินจักรกลนะ เออ ไม่ใช่คอเกริวนะครับ แต่ไปแสงโจมตีอีกทีนึงฮะ อันนี้เป็นฝั่งฮีโร่แน่นอนนะครับผม มาครับซุยริวที่ต่อยมาตรงนี้ แล้วก็ไปครับ ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นนี้ครับผมมีเมทัลไนท์นั่นเองครับ ไปครับตรงนี้ยัดหน้าไปแล้วติดสตันกันไปครับสำหรับโกริบาครับ ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นสวนคืนกลับมาจากฝั่งตรงข้ามครับ ตรงนี้ซุยริวติดสตันครับ โอเคเลยครับ ตรงนี้จะได้เห็นความสามารถของซุยริว <laughs> เห็นหรือเปล่า ปาดมาตรงนี้ติดเผาไหม้ครับ แล้วเซตหย่อมาหนึ่งทีลบโลกมาตากกันไปก็ระเบิดเพี้ย โอ้โห ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นมาอีกแล้วครับผม เพราะว่าซุยริวเราไม่ได้ออกนะครับ ซุยริวเราติดสตันอยู่นะครับผม แล้วเซตหย่อมาหนึ่งที โดนระเบิดเพี้ยไปแล้วโกริบาสครับ โอ้โห เกริวกันชุบไปหวัน แล้วซุยริวเราไม่ได้ออกเพราะติดสตันอยู่ โอ้โห แย่แล้วฮะ แย่แล้วฮะ ตรงนี้ อื้อหือ เราจะชนะยังไง <laughs> เราจะชนะยังไง เขามีโซนิกเราไม่มีอะไรนะครับผม โอ้โห แล้วโดนลบลูกไฟไปหมดด้วยนะครับตรงนี้ฮะ เซตหย่อไปสองทีฮะ โอ้โห ถ้าเกิดเราแพ้นี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนให้ซุยริวไปยืน ไปยืนที่อื่นนะฮะ ไม่ ไม่ต้องตรงกับ เมทัลไนท์ของเขานะฮะ แต่เมทัลไนท์ เมทัลไนท์ของเขาไล่ ulti มาหรือเปล่าวะตอนแรก แย่จัด ว่าอย่างนี้สู้ยากเลยฮะ ตรงนี้สแมชเชอร์มาเราไม่มีลูกไฟใช้นะฮะ เอาระเบิดเพี้ยไป แล้วมาเข้าสู่ turn ที่สอง ซึ่งได้แค่ไล่ ulti แหละฮะ เพราะว่าแฟลชประกายแสงของผมนั้นติด stun อยู่นั่นเองฮะ สแมชเชอร์ แล้วแฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงไปตรงนี้ฮะ โอ้โห หกลูกไฟของเรา มาครับ ซุยริวต่อยหน้าไปตรงนี้ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราโดนยิงกดทับจุดกดเส้นนะ เราต้องให้เมทัลไนท์เขาติด stun นะ เออ ไอไล่ ulti เนี่ย เมทัลไนท์ติด stun ไหม โอเคครับ สวยงาม ถ้าเมทัลไนท์ติด stun แล้ว ซุยริวของเราจะได้ออก turn นะฮะ มาดูความแรงของซุยริวกันนะ มาครับ หาฝนสังหารนะซึซึดะกดาจิ เดี๋ยวได้ดูเหตุผลที่ผมไม่เอาโซนิกนะ เออ ฝั่งตรงข้ามมีโซนิกนะฮะ แต่ฝั่งผมมีซุยริวนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน อ้าว เชียติด stun อยู่ก็ได้ ulti งั้นเหรอ เมทัลไนท์ พระเจ้า พระเจ้า ซุยริวเราติด stun ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย เอาละ ซุยริวเราจะตายก่อนไหมมาดูกัน <laughs> ให้ตายเถอะ ตรงนี้ระเบิดเพียระเบิดเพียโอ้ตายหมดแล้ว แล้วเหลือซุยริว แล้วกูหูกู แล้วเขาเรียกว่าอะไร เมลสกาด ไม่มีลูกไฟคอยป่านมาตรงนี้ โอ้โห เรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อย เราต้องชนะครั้งหนึ่งให้ได้นะ เราต้องชนะครั้งหนึ่งให้ได้นะ เปลี่ยนแอนิเมชันเพื่อความรวดเร็วฮะ โอ้ เรากดข้ามไปเลยดีไหมเนี่ย น่าจะแพ้ <laughs> น่าจะแพ้ เราโดน stun รัวๆอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ กดข้ามไปก่อน แม่ตานี้ต้องยอม ตานี้ต้องยอมฮะ แม่ซุยริวไม่ได้ออก <coughs> อืม วิดพื้นนานอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองปรับ เราลองสลับ จัดทีมแล้วลองเอามาไว้ข้างล่างดู หลบ เอาเมทัลไนท์หลบด้วย อ่ะ อ่ะ เป็นเมลสกาดยืนอยู่ข้างหลัง อ่ะ ลองดูดิ จะโดนอีกไหม จะโดนอีกไหมตรงนี้ มาตีคนเดิมเลยครับ แม่โดน stun ฮะ สรุปเมทัลไนท์ดีกว่าหรือเปล่า เออ นะครับผม แต่ถ้าเกิดทนทาน damage ไหว มันได้ต่อยทีเดียวนี่หายหมดทีมแน่นอนนะ มาดูกัน โอ้โห วิดพื้นนานจริงๆ มาครับ ตรงนี้ โอเค เจอทีมเดิมนะครับ เดี๋ยวรอซุยริว ulti แล้วค่อยเปิดแอนิเมชันละกันนะครับผม เป็นแฟลชประกายแสงครับ โจมตีขึ้นแสงไปก่อนเลยครับ ตรงนี้ ปาดไปครับเหมือนเดิมครับ ปาดไปเสร็จระเบิดเพี้ย แต่รู้สึกว่าโซนิกของเขาจะ buff ความเร็วให้เมทัลไนท์กับโกลิบ้าของเขาได้เปิดก่อนนะฮะ มาดูกันว่าครั้งนี้เมทัลไนท์ของเขาฮะ จะไล่ ulti มาเจอเราหรือเปล่าฮะ มาครับ โจมตีขึ้นแสงไปครับ เราต้องลุ้นให้ stun ของเราทำงานได้ดีด้วยนะฮะ เราลุมยิงกดทับจุดกดเส้นไปครับ ตรงนี้เมทัลไนท์ติด stun นะ ซุยริวได้ไล่ ulti มาตรงนี้ฮะ หมาเหล็กจู่โจมกระทืบโลงครับสวนคืนกลับมา แล้วก็สแมชเชอร์ฮะอ๋อเมื่อกี้เมทัลไนท์เขาหืมเขาแค่ stun จากการไล่ ulti ใช่ไหมอืมไอ้นี่มาแต่นี่เราน่าจะไหวแล้วล่ะเพราะว่าเมทัลไนท์เขายืนไม่ตรงกับซุยริวแล้วมาครับเมทัลไนท์ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับซุยฮาโซมาโอเคเดี๋ยวโกลิบาสน้ำเขียวเหนียวหนืดใช่ไหมเราเปิดแอนิเมชันก่อน อ้าว เดี๋ยว แล้วทำไม ทำไมซุยริวเราติด stun วะ เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อวิกี้เกริวเราตายใช่ไหม อืมหืม กดข้ามได้ไหมอยากเห็นอยากเห็น ulti ซุยริวแล้วเนี่ยอยากเห็น ulti ซุยริวแล้วชนะไหมเนี่ย ชนะไหมเนี่ยแพ้ เฮ้ยให้ตายเถอะไม่ยอมเว้ยขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงได้ไหมทุกคน แม่ตอนนั้นจะให้ดูอะไรวะตอนนั้นอัดเซิร์ฟจีนอัดเซิร์ฟจีนด้วยอาวุธสามดาวอาวุธเฉพาะของซุยริวเป็นยังไง ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วถ้ายังแพ้อีกนี่ผมเอาไปตีเชิงเทียนเลยนะ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อหนักมากเนี่ยแค่เปลี่ยนทีมยังกดค้างหกสิบเพชรครับไปครับตรงนี้ แม่เจ้า มามันต้องเอาให้ได้อะมันต้องเอาให้ได้คลิปนี้เออ มา โอ้ยผมเบื่อเหลือเกินเนี่ยไอ้ไซตามะวิดพื้นเนี่ยฮะ เซิร์ฟเป็นไรฮะ มา แฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงมา เปิดมาก่อนเลย เราปิดแอนิเมชันก่อนแม่หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วมาครับตรงนี้ โจมตีคลื่นแสงไประเบิดพีอะ ระเบิดพีอะแล้วก็เซตยอไปหนึ่งที คือซุยริวไม่ได้ออกก็คือไร้ประโยชน์ <laughs> ตรงนี้สแมชเชอร์ฮะระเบิดจู่โจมมันกระทืบลงไปโอเค มาต่อครับแฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงอยากรู้มันแรงขนาดไหนอะเออนะครับผมมาครับซุยหาโซ่ระดมยิงกดทับจุดกดเส้น ไปครับตรงนี้โอเค stun ตรงนี้อืมโอเคม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงมา แล้วก็ซุยหัดโซ่ ฝั่งตรงข้ามจะ stun ใครอย่า stun เมทันเอ้ยอย่า stun ซุยริวเราก็พอ อืม stun ซุยริวว่ะ ขึ้น super telekinetic ตื่นดืด มา อืมเราต้องรอ turn สองแล้วเนี่ยโอ้ยน่ารำคาญสุดๆเลยเมทัลไนเนี่ย <laughs> แล้วเราไม่มี จี โฟร์ ด้วยไงเราไม่มี จี โฟร์ นะครับผมตรงนี้โอ้ยมาโกลิบาสน้ำเหนียวเขียวหนืดแต่คาจอแต่เรามีเมทัลไนท์ครับคอยกัน กัดก่อนได้อยู่ฮะตรงนี้เซตหย่อมาหนึ่งที โอเคมา แล้วก็สวีหัดโซ่สวนคืนกลับไปครับโอเค ลงหัวไป ลงหัวไป มาโซนิกฝั่งตรงข้ามไม่ได้ออกนะ turn ต่อไปนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเมลซากาดปาดมาตรงนี้โอเคชุบชีวิตชุบชีวิตเกลิวกันชุบได้อยู่ฮะ สวยงามครับตรงนี้เดี๋ยว turn ที่สองเดี๋ยวรู้เรื่องเลย เมทัลไนท์ครับเราดมยิงกดทับจุกเส้นใส่แถวกลางนะ โอเคครับซุยริวเราไม่ติด stun แล้วนะ เอาละแล้วแฟลชประกายแสงของเราไม่ได้โจมตีขึ้นแสงดิ อ้าวแล้วแฟลชประกายแสงไปหวัน <coughs> จะไปตีกับเชิงเทียน จบเลย มาเราดมยิงกดทับจุดกดเส้น ซุยริวเราไม่น่าจะได้ออกแล้วล่ะเฮ้ย มาไล่ ulti เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าได้อยู่หรือเปล่าเมทัลไนท์ stun ข้างบนโอเค stun stun ไอ้นี่ stun แทงท็อปโอเค stun แทงท็อปสวยครับมาครับซุยริวได้สักทีนึง อ่าเปิดไม่ทันเอาเอาเปิดทันอยู่เปิดทันอยู่สนามแรงบิดก่อนตรงนี้สนามแรงบิดก่อน โอ้ยจะได้แล้วทุกคนจะได้แล้วทุกคนระดมยิงกดทับจุดกดเส้นโอเค จากสนามแรงบิดก่อนนะไล่ ulti จากสนามแรงบิดมันจะไม่ค่อยแรงนะครับตรงนี้มาครับแล้วก็ซุยริวครับไล่ ulti มาในที่สุดก็มาถึงสักทีไปครับหมัดมังกรเหินนภาอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ไปตุ้ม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 สี่สิบสองล้านแล้วไปอีกชงชงฮิยงหกสิบสองล้านแล้วหกสิบล้านแล้วหกสิบหกล้านโอ้ไม่ทันไหนไปหวันแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปอีกทีหนึ่งโอ้โห ตรงนี้เมลสกาดได้ปาดด้วย เป็นไงเป็นไงบอกแล้วของมันต้องมีของมันต้องมีบอกแล้วแต่ทำไมแทงท็อปมันเม็ดเม็ดเจมเยอะจังวะ ตรงนี้ มาชุบชีวิตแบบประกายแสงด้วยเอาดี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 ตรงนี้ระเบิดเพี้ยแล้วก็เซตหย่อไปหนึ่งทีเฮ้ยมีหวังว่ะมีลุ้นว่ะเป็นไงเป็นไงเจออาวุธสามดาวสุดหล่อเท่เป็นไงโอ้โหมาครับ ซุยฮัสโซอีกแล้วฮะระดมยิงกดทับจุดกดเส้นครับยัดหน้าไปตรงนี้ฮะ โอ้โหนี่ฮะ ไปครับไปต่อฮะเพิ่งชุบชีวิตขึ้นมาครับยัดหน้าลงไปต่อฮะตรงนี้ นี่ฮะติดสตันกันไปครับโซนิกของเขาได้ออกแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าเรามีตัวรับแรงแทกแถวหน้าแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องไหวฮะต้องไหวตรงนี้มาเลยจู่โจมกระทืบลงมา มาครับสมาชเชอร์มาครับตรงนี้โอเคมาไฟประกายแสงโจมตีขึ้นแสงเปิดไปใน turn แรกนี้เลยฮะ turn ที่สามนะฮะตรงนี้ตาที่สามฮะเซตยอมหนึ่งที่เซตยอมโอ้โหนี่แทงท็อปบอสแมปปะเนี่ยไปครับระเบิดจู่โจมกระทืบลงตรงนี้ มาต่อไฟประกายแสงโจมตีคลื่นแสงอีกทีนึง แล้วก็เมทัลไนท์ครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นยา เอาล่ะทุกคนคิดว่าจะชนะไหมเออทุกคนคิดว่าจะชนะไหม มามาตรงนี้ซุยริวของเราได้แลนติมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงมาแล้วก็สแมชเชอร์มาเดี๋ยวรับแรงกระแทกของโซนิก โซนิกสัตว์ซึดะกระจีแต่โทษทีฮะดูซุยริวของเราฮะ ดูซุยริวของเราฮะ ซุยริวของเราเม็ดเจมเยอะจัดๆจริงๆฮะตรงนี้ มาระเบิดเพี้ยแล้วสนามแรงบิดไปอีกฮะ นี่ฮะระเบิดจู่โจมจากแทงท็อปมาสเตอร์ก็สแมชเชอร์กันไปแล้วก็แฟลชประแสงโจมตีคลื่นแสงมาอีกทีนึงแล้วก็ระดมยิงกดทับจุดกดเส้นจากการไล่ ulti สนามแรงบิดครับ เอาละโซนิกติดติดโล่แล้วตรงนี้โซนิกติดโล่ไปมาแทงมาครับตรงนี้มังกรเหินนภายัดหน้าไป ไปหวันดิอัศวินจักรกลไปหวันดิโซนิกโซนิกไปหวันดิแล้วเหลือแทงท็อปมาสเตอร์ตัวเดียวเอาดิเอาดิจานเอาดิจานเนี่ยแค่เปลี่ยนตำแหน่งบอกแล้วแต่เราแพ้ไปแล้วสองโอ้โดนสะท้อนกลับมาแตกหมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาซุยริวปะทะแทงท็อปตรงนี้อืมเซตยอมาหนึ่งทีเม็ดเจมเยอะเหรอเม็ดเจมเยอะเหรอติด stun เด้ติด stun เด้มาเด้ตรงนี้ติด stun เอาข้าม turn มามามันต้องจบ turn นี้แล้วล่ะไฟเป็นแสงโจมตีคลื่นแสงไปครับ ระเบิดเพี้ยฮะแล้วก็ไล่ ulti หรือเปล่าฮะเซตยอไปสองทีก่อนแล้วค่อยไล่ ulti ครับตรงนี้มาครับ Smasher ระเบิดจู่โจมครับ Smasher กันไปแล้วก็แฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงแล้วก็ซุยริวหมัดมังกรเหินนภาจิ้วจิ้วจิ้วจงชงอีเคียงแล้วแทงท็อปมาสเตอร์อัดหน้าคืนกลับมาก่อนด้วยการไล่ ulti แล้วแทงท็อปมาครับซุยริวของเราบับความเร็วขึ้นมาแล้วยัดหน้าไปตรงนี้สิบเจ็ดล้านสิบเจ็ดล้านสิบแปดล้านแล้วก็สิบแปดล้านเป็นไงเม็ด gem เหลือแค่หนึ่งเม็ด gem โดนเซตหยอกไปอีกสองทีสะท้อนคืนกลับมาแทบตุยแล้วก็มาครับ Smasher กันไปแล้วไม่เม็ด gem ไม่เหลือแล้วเหลือแค่หลอดเลือดสีม่วงหลอดเดียวเท่านั้นเอาละครับทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนี้ด้วยฮะตรงนี้ฮะเซตหยอกมาหนึ่งทีโอ้โหจะจบไหมจะจบไหมฮะ Smasher ไล่ ulti ก่อนหรือเปล่าเนี่ยนี่จะน่าจะไล่ ulti ก่อน เออไปครับเซตหยอหนึ่งทีเซตหยออีกทีหนึ่งไปครับไล่ ulti ครับ Smasher อีกทีหนึ่ง เปิบไปแล้วซุยเร็วเราจะได้ต่อยหนึ่งทีต่อยหนึ่งทีหมัดหนึ่งดอกแล้วมาแล้วครับแทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งตรงข้าม นี่ฮะจะจบเกมแล้วฮะไปครับหมัดมังกรเหินหน้าผาอาวุธสามดาวสุรเทพป๊าบ แล้วก็ไปต่อป๊าบสิบหกล้านอ้าวไล่ ulti แค่รอบเดียวฮะตรงนี้ สนามแรงบิดมา Smasher มาโอเคเหลือหนึ่งหนึ่ง เหลือหนึ่งหนึ่งก็มาดิจานก็มาดิจานเราได้เปิดก่อนนะซุยริวเราเร็วกว่านะครับไปครับตรงนี้หมัดมังกรเหินนภา เรียบร้อยโอเคกูกว่าจะชนะได้หืดขึ้นคอจัดจริงๆนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ